นะคะหัวข้อวันนี้ภาษาเยอรมันคืออาหารเช้าเสร็จหรือยังนะคะ มี <coughs> ห้า ประโยคมาฝากกัน ประโยคแรกเลยค่ะ Hast du Frühstück gegessen? Hast du Frühstück gegessen? เธอกินอาหารเช้าแล้วหรือยัง ข้อที่สองนะคะ Ist das Frühstück schon fertig? Ist das Frühstück schon fertig? อาหารเช้าเสร็จหรือยังเนี่ย ประโยคที่สามนะคะ ในกรณีคุณมีสมาชิกในบ้านรอคุณแม่บ้านทำอาหารนานๆนะ เราก็พูดว่า Müssen wir noch warten? ประโยคตรงนี้คือหลายคนนะ สมมติคุณกับน้องคุณ คุณกับแฟนคุณเอ้ยคุณกับเพื่อนคุณ คุณกับแฟนคุณอาจจะแบบคุณอาจคุณกับแฟนคุณหรือแม่คุณกำลังทำอยู่เงี้ย คุณก็พูดว่า Müssen wir noch warten? คือหิวแล้ว Müssen wir noch warten แปลว่าพวกเรายังต้องรอเหรอเนี่ย เรายังต้องรออยู่ใช่ไหมอ่า นี่คือประโยคที่สามนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่สี่ ประโยคที่สี่นะคะ คือคนเดียวและคนที่รอนะอย่างเราสมมติเราอยู่กับแฟน แฟนทำอาหารไม่เสร็จสักที ข้อสี่ Muss ich noch warten? Muss ich noch warten? เอ้ยฉันต้องรอไหมอ่า อาจจะมีการเขวี้ยงที่ปิ้งขนมปังมายามเช้านะคะ <laughs> ก็แต่อันนี้ก็เผื่อไว้ เผื่อไว้ เผื่อไว้ อ่า ข้อห้านะคะ Möchtest du etwas zum Frühstück essen oder trinken? Möchtest du etwas zum Frühstück essen oder trinken? เธอต้องการที่จะกินอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าเป็นอาหารเช้านะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกินหรือว่าดื่มนะ Möchtest ต้องการ Möchtest du etwas ต้องการบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า zum Frühstück สำหรับอาหารเช้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น essen คือกินหรือว่า oder trinken หรือว่าดื่มนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ นี่คือ ห้า ประโยคที่ coachrapat เตรียมมาฝากกันวันนี้นะคะ และถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะคะ ชอบวิธีการสอนวิธีการอธิบาย coachrapat นะคะ อยากลงเรียนจริงจังในภาษาเยอรมันแบบฟังพูดอ่านเขียนนะคะ ก็เป็นระดับ อาร์ ไอ หรือว่า เอ หนึ่ง นะคะ เราเรียนทั้ง เอ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ หนึ่งจุดสอง เลยค่ะ คอร์สเรียนเป็นรูปแบบวิดีโอค่ะ สมัครหนึ่งครั้งเรียนได้ตลอดไป แล้วยังเรายังแถมติวเนื้อหาจดหมายให้อีก หกสิบ ฉบับด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นราคาวิดีโอนะคะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาท สนใจก็คอมเมนต์ติดต่อมาได้เลย ทุกช่องทางนะคะ ละเอียดมากจริงๆนะคะ เอาละค่ะ เนื้อหาประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะในไลฟ์ครั้งต่อไป วันนี้ไปก่อนขอบคุณคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ติดแท็กเพื่อนมาเรียนกำลังใจให้กันในการทำคลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ